เอาสวดสวดใครปรบมือขอให้ได้ใหญ่ๆยาวๆ <laughs> เอาก่อนอื่นก่อนไกลครับผมกฤษณพลต้นแก้วนะครับผมขอกลับขอไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาพี่น้องชาวสงเปือยนะครับผมที่ขาดไม่ได้เลยนะครับกับครับสวัสดีทางคณะเจ้าภาพนะครับผมทางผู้นำหมู่บ้านนะครับคุณพ่ออบตคณะกรรมการ คุณพ่อกำนันคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับหน่วยรักษาความปลอดภัยนะครับหน่วย ฝ่ายปกครองนะครับทุกฝ่ายกันละกันนะครับผมมื้อนี้กฤษณพลต้นแก้วนะครับผมขึ้นมาลองมาล่ำให้กับพี่น้องนะครับกับขอบพระคุณทางเจ้าภาพพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นทางท่านผอ.นวรัตน์นะครับมื้อนี้ถือว่าเป็นเจ้าภาพนะครับของสถานที่ให้พี่น้องบ้านเฮาได้มาม่วนมาซื่นนำกันนะครับในมื้อนี้กฤษณพลต้นแก้วรายงานตัวกับพี่กับน้องในรอบแรกนะครับผมเสิร์ฟไปก่อนเนาะแม่เนาะนะครับผมมื้อนี้ผู้ใดมักม่วนผู้ใดมักซื่นนะครับผมเป๊กน้ำเก๊กฮวยแล้วเนาะนั่นสิคือว่าคือเนาะแม่เนาะขอเสียงคนมักม่วนแน่เร็ว ปกติผู้ห้องดังๆได้สิไปก้อนหมูนะ อ่ะมาบอกอย่างไรกับพี่พ่อพี่แม่บ้านเฮานะครับผมวันนี้กฤษณพลต้นแก้วนะครับผมมือนี้นะครับผมลำซิ่งสาวพราวเสน่ห์นะครับผมมือนี้มามอบข้อมูลความซื่นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมเสียงปรบมือต้อนรับลำซิ่งสาวพราวเสน่ห์ปูเป้สศิธรสมสุขครับ